สวัสดีครับ จากบริษัท Itokin เทคโนโลยี ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ จะเป็นการนำเสนอเจ้าตัว Colorimeter CS สองสองศูนย์ นะครับสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เนี่ย คือความสามารถในการแยกเฉดสีของ Material ชนิด Powder นะครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องแยกเฉดสีแบบแบบชนิดผงอยู่เนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับครับภายในกล่องนะครับประกอบไปด้วย manual นะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จ ยู เอส บี เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผมบล็อก calibrate นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบล็อกสำหรับใส่ Material ชนิด Powder นะครับผมตัวเครื่องครับปุ่มกดนะครับพอร์ต ยู เอส บี นะครับสวิตช์ปิดเปิดที่การ calibrate นะครับ เริ่มต้นด้วยฟังก์ชัน Black Calibrate นะครับ Black Calibrate เรียบร้อยนะครับ White Calibrate นะครับ White Calibrate เรียบร้อยครับ ครับสำหรับหน้า Display นะครับ จะประกอบไปด้วย ห้า ฟังก์ชันหลักๆนะครับผม Measure นะครับ Calibrate Data View Setting และ ยู เอส บี นะครับ Setting ก็มีเซตค่า Tolerance นะครับ Time Power นะครับเซตค่า Display นะครับ Reset ภาษาแล้วก็เวอร์ชันนะครับ ที่เป็น Data View นะครับ หรือ Memory นะครับ ตัวนี้สามารถจัดเก็บ Memory ได้ถึงหนึ่งร้อย Target นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อย Sample นะครับผม แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ Calibrate Measure นะครับ Measure คือการใช้งานนะครับ ที่การใช้งานนะครับ กดเข้าไปที่ Measure ครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้คือแป้งฝุ่นทั่วไปนะครับ ใส่เข้ามาในบล็อกนี้นะครับ มันจะมีข้อล็อกอยู่นะครับผม ที่การใส่นะครับ นี่นะครับ เขาจะล็อกติดอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ร่วงนะครับ การวัดครับ กดที่ปุ่ม test ด้านข้างนะครับ ค่าจะออกมาตามนี้นะครับ นี่คือค่าของแป้งฝุ่นที่เราใส่เข้าไปในนี้นะครับ ที่ฟังก์ชันด้านล่างนะครับ จะมีปุ่ม test กับปุ่ม save นะครับ ถ้าเรากด test นะครับ คือการที่เรานำ material ตัวล่าสุดนะครับ กับ material ตัวใหม่ที่กำลังจะเอามา test นะครับเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับ ผมจะใช้ material เดิมนะในการทดสอบนะครับ กด enter นะครับ เพื่อเพื่อไปที่ฟังก์ชัน test นะครับ กดเข้าไปอีกทีครับ กด test เลยครับ นี่นะครับ เพราะว่ามันคือ material เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นค่ามันเลยเท่ากันหรือแตกต่างกันไม่มากนะครับผม นี่คือ อันนี้คือ material ล่าสุดนะครับ อันนี้คือค่าความแตกต่างนะครับ ด้านนี้เป็น material ล่าสุดนะครับ ด้านนี้เป็นค่าความแตกต่างนะครับ ผมจะลองเอา material ออกนะครับ ออกนะครับ กดอีกทีครับ นี่นะครับ นี่คือ material ล่าสุดนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันเกิดความแตกต่างนะครับ มันเลยแสดงตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไร ลองใส่อีกทีนะครับ นี่ครับสำหรับฟังก์ชัน save นะครับครับสำหรับในฟังก์ชัน save นะครับ ให้ทุกคนลองสังเกตที่ด้านบนนะครับ target measure T X X นะครับ คือยังไม่มีการเซฟนะครับ เรามาลองเซฟกันนะครับ กดที่ปุ่มเซฟครับ เขาจะให้เราใส่ตั้งชื่อนะครับผม please input name of target นะครับ ศูนย์ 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 ไปได้เลยนะครับ กดโอเคครับ เขาจะขึ้น T ศูนย์ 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 ให้เรานะครับ ผมจะลองกด test อีกทีนะครับ T X X นะครับ กด save ครับ เขาก็จะขยับไปเป็น T ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ กดโอเคครับ ก็จะเป็น T ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับสำหรับการเรียกดูค่านะครับ ให้เข้าไปที่ data view นะครับ ก็จะเป็นสองเซฟนะครับที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ การเรียกดูนะครับ ด้านบนครับ view date นะครับ นี่ครับคือ T ศูนย์ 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 นะครับ T ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ วิธีการเรียกใช้ master นะครับผมให้กด enter อีกทีครับ กด save ครับ เขาจะขึ้น T ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ S ศูนย์ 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 นะครับผมจะลองกด test ดูนะครับ อันนี้คือค่าของตัว material ที่เรากดไปล่าสุดนะครับ ล่าสุดคือเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ผมจะลองกด save นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้เขาไม่ใช่ T แล้วนะครับ เขาเป็น S นะครับ S ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คือตัวนี้คือ sample นะครับ ไม่ใช่ target นะครับ please input name of sample นะครับ กดอีกทีครับ ลอง test กันอีกทีเนาะ save ครับ S ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ก็คือ sample ที่ สอง นะครับ โอเคครับ cancel เพื่อเรียกดูครับ เขาจะบอกว่า target name นะครับ T ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ sample name นะครับ T ศูนย์ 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 เนี่ยไม่มี sample นะครับ แต่ T ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยมี sample อยู่ สอง ตัวนะครับ ลองกดเข้าไปดูครับ sample view นะครับ นี่ครับคือ sample ทั้ง สอง ค่าที่เรา test เมื่อสักครู่นี้นะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ